สบายดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวดอกไม้นะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบหกเนาะท่านผู้ชม หากก็เห็นหน้าแดดมื้อนี้ นี่เนาะ เนื่องจากพายุเข้าในวันที่สิบสี่ สิบห้าเนาะท่านผู้ชมเฮาก็เลย เออพายุมันมาตั้งแต่วันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สองมื้อเนาะเฮาบ่ได้เกี่ยวข้าวนี่อันนี้ก็คือข้าวที่ว่าเฮาเกี่ยวไว้ ได้มาเสอะท่านผู้ชมได้มาเสอะมาปีนขึ้นนี่มันบ่แห้ง วันที่สิบหก เลขเด็ดเด้อมื้อนี้ ในไส เลขแล้วเพิ่นว่ามื้อนี้เท่าไรเลขแล้ว สองหาหกหา สองหา สองหก นี่ท่านผู้ชม เอาจักโมงยัง เอาบ่ายโมงเขาปิดบ่ เออปิดเถอะคันบ่ายโมงเขาปิดกะ ฮอดสี่โมงเจ้าว่าได้อันขนเมื่อ มันจะแห้งแล้วตัวนี้ นี่ท่านผู้ชม เสอะและให้นี่นะ คือสิเสอะเลย บ่อยากข้ามลาย อืม หากก็เห็นแดดออก ประมาณสองบ่ายโมงปลายสิเข้าสองโมงแล้ว ก็บ่ได้ถือมาสิลงเสือกันนี่ เฮาไปเสืออยู่โน่นเด้อ อืม นี่ท่านผู้ชม มื้อน่ะเกี่ยวบ่ได้มีน้ำ ข้าวงานก็สุกไว้อะลีเนาะ นี่ เออ สังเกตเบิ่งข้าวพลาสติกยังสุกเลยสุกหมดเลยผู้ชมเฮามาลุ้นเบิ่งน้ำนำกันเนาะ ถ้าว่าน้ำลิบอันเกิบบุตรซุเฮานี่แม่น โอ้ยแก่ข้าวบ่ได้แล้วนี่น้องไผ่นี่ น่ายเด้ท่านผู้ชมเอ้ย มื้ออันมื้อสุดก่อนน่ะรถไถมาได้อยู่ พายุเข้าวันที่สิบสี่ สิบห้านี่น้ำมาท่านผู้ชม น้ำขุ่นมาลี
น้องเป็นสาวผู้ไทยฝากผู้สร้างแห่บ่งามเหมือนมิสเวิร์ดแต่อยากบอก
ปี๊บท่านผู้ชมเบิ่งนี่ ลิฟต์โหลดผู้แล้วนี่
แท้
น้ำขึ้นสูงอลีน้ำห้วยนะ
เป็นลูกเพอพ่อแม่อาย บ้านน้องอยู่ห่างไกลเขาเอิ้น
ยังหน้าน้องไผ่เจ็ดไห่ผู้จัก ดาถาเนี่ย อย่างไปเยี่ยมหินไปท่านผู้ชม อย่ารีบเกือบบุดแล้วเขาใส่ธงตีนเนาะข้างใน โบจะเหยียบหินมาตี
ถึงว่าวันเดือนปีจะผ่านพ้นแต่ความรักนั้นบ่เคยจะห่างลา น้องมีเดียวได้
โอ้ย งึดงึด
ขางบ่
บ่หันดามไปทางใด ตัวนี้นะเหยียบทางใด
บ่ได้เหยียบ
ย่างมาโลด
ย่างยังกูบ่ได้ย่าง
<laughs>
เอามาแล้วไม่เสียบ
หัวรีบบึงนั่นน่ะ บึงเนี่ยความลำบากแต่ผู้ชม มันน่ะเห็นลำบากเอง น้ำมันรีบเกือบบุด เอากระยวงว่าใส่หินใหญ่ตัวนี้เด้เห็นไหมใส่หินใหญ่นะ ใส่หน่ะหินใหญ่ อ๋อรีบรีบรีบ
จะบ่ได้โดดไปสูง
อืมไปท่านผู้ชมไปพอกันอยู่พรเขาพรน้ำพุ่นแหละ ไปศึกพรเขา ป้าดท่านผู้ชมมึงเลย ดอกอันนี้งามอะไร นัดเขาเอิ้นดอกหยังนัดอันนี้ บ่จักสื่อนะท่านผู้ชม มันอยู่ในป่า มันบ่ได้เป็นทุกฤดูได้ท่านผู้ชมมันเป็นแต่ในฤดูยามเกี่ยวเขาเนาะ อยู่แถวไร่แถวหน้าเฮา ลายอะไร ไปไปค้นปิ่นพรเขา เมื่อย เมื่อยขามน้ำ เมื่อยยางน้ำ อืมบรรยากาศดีท่านผู้ชม มานะ ลมเย็น ลมเย็นขนาด แมลงฝนสิโยนมาอีกจ้ะ อย่าโยนมาเด้อ น้ำจนมีเลยนี่ นี่ท่านผู้ชม เสือกเขาอยู่หน้าน้องไผ่เนาะ คือสิได้หาบท่านผู้ชมเขา หกไห่ คนเมื่อแน่เลย ประมาณสิบปลายไห่เหมือนนะ เสร็จแล้วให้ตัวนี้ ปีนขึ้นนี่ท่านผู้ชม นี่เนาะ ตะกี้เขามัดประดับไว้ แกะมัดบัดนี้ แกะออกแล้วก็ตาก โอ้ยเหลือเหยาะใช้โทรศัพท์
กูก็สิไปสีกว่ะ
สบายดีเด้
สบายดีสุขทุกคน
สบายดีจ้ะ
มื้อนี้มา
สบายดี
ปิ้นผ่อนเข่าเนาะ มัดไว้ใจใจ
<laughs> เว้าคือท่านผู้ชมมันบ่รู้จักถีบ
ให้ให้ให้ ให้ หนึ่งสองสามสี่ห้า
มานี้สังเกต
เจ็ดให้แปดให้เนาะมื้อนี้
อืม
ลามึงขยางก็ตายยังสิว่าเขาเนี่ยเขาบอกเขาพยางไปเลย
อ้าว เขาจะเอาลง ยูทูบ สิมา
เออให้กูมานางว่าพี่บ้ากูบ่ได้ไปบ้ากู
นั่นก็คือผู้สาวบ้านนาสมพร บ่อย่าคืออันลาใส่กระโปรงนะอย่าคืออัน
ผู้สาวเราเกิดวันจันทร์บอก
มานิลา
นี่ล่ะ
เออก็จะคือ แล้วมึงกับเราใส่กระโปรงนะ แล้วแล้วทำซุ่มบัดนี้
ผิวใสเด้อคำมักบังขาวบังดำให้สนสายตาจอง
เฮ็ดเฮ็ด ดา เฮ็ดได้ไหม
มาเด้อน้องซื้อบังข้าวหลาม
เฮ็ดให้กูเกี่ยวเข่าคือเก่า
เฮ็ดแล้วนี่
ซอยแน่
นี่นี่เอาเลย
มาเด้อนางซื้อบังข้าวหลามซอยแน่ มีทางบังเขาบังแล
นัด เฮ็ดนัด
มีทางบังเขาบังแล
นัด เฮ็ด พอด
แซ่บแท้ๆกินแล้วมีแหงแซ่บแท้ๆกินแล้วมีแหง ฝนหรือแรงก็ยังขายคือเก่าฝนหรือแรงก็ยังขายคือเก่า
กูเขาท่านผู้ชม
แนวว่าเฮาเกิดมาศาสตร์นี้
สมามัดหน่อยแท้
ศาสตร์นี้เพื่อขายบังข้าวหลามหัวยุ่งยามโหลดแม่ตาหวาน
ย่านฝนตกมาอีก ข้าวจ้าท่านผู้ชมนี่ข้าวจ้าเด้
หัวยุ่งยามโหลดแม่ตาหวานกินแล้วอารมณ์ดีบังข้าวหลามของอา
อ๋อเขานักแห้งอะไร ไม่เขานักดอกเขาเปียก
เบือกละเท่าไหรเบือกละหากระจอกกูอีก
ตาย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 
กูเบือกละหกคู ท่านผู้ชม แต่ก่อนนั้น <laughs> แต่ก่อนใส่รถไถนั่นยัน อียันนะหาบเขามาเป็นหยังกัดปิงมา สิตายก่อนอีก
เออเขาบอกเอาตัวมัน
เออ
อีกนะ
นี่เนาะท่านผู้ชมแต่เก่านั้นเอารถไถขามมาได้ไปเลยใส่หาบ จะสิตาย เบือกละหกหมัด
ที่แรกเพิ่นทำกะเบื้องละสามเนาะถ้าเพิ่นเอาเบื้องละสี่แต่กี้เลยก็แล้ว
ขางละหกหมัด
อย่ากองเด้อ
นี่นะ ขับแล้วท่านผู้ชม
ไม่ค่ะว่านี่แหละมาแล้ว
มาเก็บกูเขาเนาะ
เปียกขนาดยังจะ
ว้าโธ่ ขามหวยท่านผู้ชม เมื่อยลิ ขางละหกหมัดกะ พอดี คนละสิบสองหมัดบางคนก็เอาสี่หมัด บางคนก็เอาหาหมัด แต่ข่อยเอาขางละหกหมัด เกือบหมับท่านผู้ชม จนว่าคำว่ามืดเนาะ โอ้ยเมื่อย บรรยากาศยามแลงท่านผู้ชม หาโมงหกโมงยังละ สังเกตเบิ่งท้องฟ้า บ่รู้ว่าพายุสิอั่นเข้าหรือสิออก สิเข้าสิออกก็อย่าแหละ ขนข้าวแล้วแล้วนี่ ค่ำแล้วจนมืดสลัวแล้ว โอ้ เห็นอีเกิ่งบ่ทุกคน ฮะ เกิ่ง อีเกิ่งดวงดาวผู้สาวตำข้าวพู้นน่ะ นี่เนาะ ข้าวเราขนมาแล้ว ขนแล้วแหละท่านผู้ชม บ่แห้งปานใด ข้าวบ่แห้ง เมือบ้านก่อนบัดนี้ท่านผู้ชม มื้ออื่นออกมาตีข้าว พ้อกันมื้ออื่นท่านผู้ชมบัดนี้ ฝากกดไลก์กดแชร์ให้เด้อท่านผู้ชม กดติดตามให้แหน่ ใกล้สิฮอดแล้วท่านผู้ชม ใกล้สิฮอดพันซับแล้ว กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราแหน่เด้อท่านผู้ชม งัวควายเราผูกอยู่นา เมือบ้านท่านผู้ชม พ้อกันมื้ออื่น ตีข้าว ตีข้าวแล้วก็เกี่ยวข้าวอีกยังสามไร่ ถ้าฝนบ่ตกก็ได้เกี่ยว